ครับผมวันนี้นะครับผมจะมา รีวิวการปลูกไม้แนวรั้วนะครับโดยบ้านหลังนี้นะครับเลือกใช้ต้นโมกนะครับเป็นโมกพวงนะครับต้นโมกพวงนี้นะครับ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้นะครับมีแสงแดดนะครับโมกความจริงอ่ะแสงลำไรนิดๆครับก็พออยู่ได้นะครับแต่บ้านหลังนี้เราเลือกต้นโมกเพราะว่าต้องเจ้าของบ้านนะครับ เขาชอบต้นไม้แนวรั้วที่มีดอกกลิ่นหอมนะครับก็เลยเลือกต้นโมก ทีนี้นะครับเวลาเราปลูกไม้แนวรั้วนะครับ ทุกครั้งเวลาเราปลูกนะครับถึงจะเป็นไม้พุ่มนะครับขนาดเล็กนะครับไม่ใหญ่มากแต่ว่าเราควรจะมีค้ำยันนะครับ การทำค้ำยันโดยกันนะครับตอกเสาไม้นะครับอาจจะเป็นไม้ยูคาหรือไม้ไผ่ถ้าท่านมีนะครับตอกไว้นะครับแล้วก็ตีเป็นราวนะครับตรงนี้ครับเพื่อนะครับ การตีราวเพื่อประคองต้นไม้นะครับนี่ก็ตอกหลักที่สองนะครับ เพื่อประคองต้นไม้นะครับเวลาเราปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับ นะเวลาเราปลูกต้นไม้ไปแล้วเนี่ย เวลาลมเอยอะไรเอยมันพัดทีนะครับ ขณะที่ต้นไม้ใหม่เราปลูกเนี่ยรากเขากำลังเริ่มแทงลงดินนะถ้าหากว่ามันไม่มีตัวค้ำยันผูกยึดไว้เนี่ย ต้นมันก็จะโยกนะครับพอมันโยกรากก็อาจจะขาด ก็อาจจะทำให้ต้นไม้นะครับ ของเราฟื้นตัวได้ช้านะครับ ทำให้ต้นไม้ตั้งตัวได้ช้านะครับดังนั้นนะครับหากใครปลูกไม้แนวรั้วนะครับอย่าลืมทำค้ำยันนะครับ ดูนะครับเป็นราวต้นไม้นะครับ นี่ราวไม้นะครับ แล้วเราก็ตอกหลักเนี่ยครับนะฮะเราก็ใช้เชือกผูกเอานะครับเป็นต้นเป็นต้นไปนะครับ ผูกติดกับราวต้นไม้นะครับ อ่า ครับเพื่อให้ต้นไม้เราตั้งตัวได้เร็วนะครับต้นไม้ของเราจะได้สวยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวการปลูกไม้แนวรั้ววิธีปลูกแล้วก็ค้ำยันนะครับ